จัดมาให้ชมแพ็คคู่นะคะพี่กับ Toyota Commuter 3.0 ของเราราคาเริ่มต้น 600,000 บาท และเลขไมล์โคตรน้อยนะพี่นะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 และเจ้าตัวนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 80,000 โลเท่านั้นเองเดี๋ยวจะบอกว่า 2 คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งคู่เลย จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับโฟกนะฮะที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 วันนี้โฟกมีรถตู้หน้าสั้น commuter 3.0 เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะพี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนเราไปดูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกครับพี่อยากจะบอกว่าคันนี้เลขไมล์โคตรน้อยนะพี่นะ สุดคุ้มสุดๆนะฮะ คันนี้นะคะไฟหน้าจะมาแบบไฟ multi-reflector ให้ มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันบ้าง กระจังหน้านะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยอยากจะบอกว่าสวยมากๆดีไซน์เก๋มากๆนะครับพี่ ดูตัวเหลี่ยมสันตัวรถได้เลยนะครับพี่นะอยู่ชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับ มาพี่จ๋ากระจกครับพี่มีสัญลักษณ์ toyota แบบนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นกระจกแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพี่มาดูตัวนงตัวน็อตกันบ้างครับ ดูได้เลย ไม่มีการขยับไม่มีการเขยื้อนทั้งนั้นนะ ได้ไปใหม่ ๆ แบบนี้แน่นอนรับประกันโครงสร้างทุกๆอย่างนะครับพี่ในส่วนของภายในบ้างนะฮะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่สวยจริงๆนะสำหรับคันนี้นะ ราคาตั้งขายของน้องอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะครับพี่เดี๋ยวน้องดูราคาให้อีกรอบ นะครับอยากจะบอกว่าสวยจริงๆนะคะคันนี้นะครับพี่นะ ดูด้านในภายในได้เลยได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับเบาะแถวหลัง4นะคะเบาะแถวกลาง 3 2นะคะพี่ถือว่าทางเดินนะครับกว้างขวางมากๆเดินได้สบายมากๆและเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อย แล้วเหมือนอยากจะบอกว่าเบาะคันนี้นะปรับมาโอเคเลยนะครับพี่นะนั่งได้สบายๆเลย มีที่รองรับรองพักแขนให้นะครับถือว่าสบายมากๆเลย อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็มีให้นะครับพี่ในส่วนของม่านร่อมคัดก็มีให้เช่นเดียวกันจ้ะอุ้ยพี่จ๋ามีในส่วนของปลั๊กมาให้ด้วยนะฮะสำหรับใครนะครับที่ไม่มี power bank นะเต็นท์รถนะสามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับที่วางของก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเหมือนตัวนี้จะมีในส่วนของหน้าจอกลางมาให้ด้วยนะครับพี่เอาไว้เชื่อมต่อแล้วก็ดูลำโพงเขาเหมือนทำมาให้ใหม่ด้วยนะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลได้ดีมากๆนะครับพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะฮะตัวฝ้าของเขาพี่ดูได้เลยครับพี่ไม่มีร่องรอยสกปรกหรือว่าเป็นคราบอะไรเลยนะครับนะตัวเบาะก็ตึงๆแบบนี้ไม่มีย่นนะครับไร้การฉีกขาดนะ ถือว่าดูแลได้โอเคมากๆเลยนะครับพี่นะ จ้ะมาดูทางขึ้นทางลงของเขาพี่เห็นไหมครับไร้ร่องรอยชำรุดเลยนะฮะเจ้าของดูแลได้ดีมากขออนุญาตนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะและสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้เลยตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับพี่ มาพี่อยากจะบอกว่าพวงมาลัยนะคะเป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับแล้วก็เลขไมล์เห็นไหมครับพี่แบบที่โฟกบอกเลยว่าโคตรน้อยจริงๆเพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะฮะและอีกอย่างเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับพี่มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้เข้าเช็คระยะตลอดนะครับพี่มาดูในส่วนของหน้าจอนะฮะหน้าจอทำการเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่สำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตามหาอยู่เข้ามาได้เลยคันนี้มีกล้องมองหลังให้นะครับพี่แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าจอให้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมานี่ที่โฟกแจ้งไปนะคะมีในส่วนของหน้าจอกลางเห็นไหมครับพี่พอเราสตาร์ทรถหน้าจอกลางก็จะทำการติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าคันนี้โคตรคุ้มพี่ราคาเพียงแค่ 799,000 บาทกับเลขไมล์ 80,000 โลนะครับพี่ถือว่าคุ้มสุดๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่สนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับพี่อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากน้องโฟกนะพี่นะสำหรับเจ้าตัวเบาะนะครับพี่ถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้แต่ว่าถ้าพี่ท่านใดใช้นะครับสามารถเงยขึ้นมาได้ตามปกติเลยนะครับและอยากจะบอกว่าคันนี้โคตรคุ้มจริงๆพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างนะครับพี่มาดูตัวนงตัวน็อตก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ตัวนงตัวน็อตนะคะพี่ไม่มีการขยับอะไรทั้งนั้นเลยนะครับได้ใสๆแบบนี้เลยตรงห้องเครื่องของเขานะครับน้ำยงน้ำยาอะไรยังอยู่ครบนะตัวแต้มสีเห็นไหมครับพี่ยังอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับสวยมากๆนะครับพี่สำหรับคันนี้ตัวน้ำยายังอยู่ครบเรียบร้อยนะจ๊ะก่อนเราทำการส่งมอบนะครับพี่เราจะมีการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะดูได้เลยแต่พี่ตัวน็อตของเขานะยังอยู่ครบแบบนี้ทุกตัวนะครับเราก็ใสๆแบบนี้เลยใหม่มากๆนะครับพี่สำหรับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะกับราคาที่ตั้งขาย 799,000 บาทนะครับนะพี่ๆจ๋าถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับเหมือนที่โฟกแจ้งไปเลยอย่าลืมบอกว่ามาหาน้องโฟกนะจ๊ะพี่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับขออนุญาตนะครับพี่ดูได้เลยครับตัวห้องเครื่องนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอะไรทั้งนั้นนะครับขออนุญาตสตาร์ทนะครับพี่ เห็นไหมครับพี่สตาร์ทมาดูได้เลยว่าเครื่องยนต์เดิมๆนะครับพี่นะไม่มีการเครื่องไหลเยิ้มอะไรทั้งนั้นเลยนะครับพี่ตัวแต้มสีอะไรยังอยู่ครบนะจ๊ะในส่วนของแบตเตอรี่ครับพี่ก่อนเราส่งมอบนะฮะเราก็จะทำการตรวจเช็คให้อีกรอบพี่ๆอุ่นใจได้เลยนะครับตัวเลขเพจเครื่องนะครับพี่อยู่ครบเห็นชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะอยากจะบอกว่าครบมากๆนะพี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนะน้ำมันไม่มีอะไรไหลเยิ้มทั้งนั้นนะฮะนี่ปุ๊บปิดได้ตามปกตินะคะพี่นะจ๊ะอยากจะบอกว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะพี่นะ สำหรับใครนะฮะที่สนใจก็สามารถติดต่อทางหาโฟกได้เลยนะครับกับเจ้าตัว Commuter 3.0 นะฮะคันนี้เป็นปี 2019 ราคาตั้งขายของน้องจะอยู่ที่ 799,000 บาท แอบกระซิบบอกอีกรอบเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมั่นใจได้เลยว่าคันนี้ตรวจเช็คระยะตลอดนะฮะมาสำหรับคันที่2นะคะพี่เป็น Toyota Commuter 3.0 หน้าสั้นเช่นเดียวกันกับราคา 659,000 บาทนะครับพี่ ราคาเบามากๆนะ 2 ตัวนี้นะฮะจะเหมือนกันเลยนะครับพี่นะ ไฟหน้านะครับจะมาเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันตัวรถ ยังอยู่ครบชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับไร้การบุบไร้ร่องรอยอะไรทั้งนั้นเลยนะจ๊ะนี่จ้ะสัญลักษณ์ toyota แบบนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับพี่ว่าเป็นกระจกเดิมๆแท้จากโรงงานนะคะพี่พี่จ๋าคันนี้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะดูด้านในนะคะพี่โครงสร้างของเขานะครับยังอยู่ครบยังอยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับพี่นะรับประกันไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของภายในกันบ้างตัวนงตัวน็อตของเขานะครับพี่ไร้การขยับอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะได้ไปเดิมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะจ๊ะจะได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะครับพี่นะคันนี้จะได้เป็นส่วนเบาะผ้าอยู่นะครับแต่ว่าเบาะผ้าก็สวยเหมือนกันนะจะได้เป็นเบาะผ้าเฉพาะตอนหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างครับพี่ขออนุญาตเปิดนะฮะด้านท้ายนะฮะได้มาเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ในส่วนของเบาะคู่หน้าของเขาก็รองรับสรีระได้ดีมากๆนะพี่นะขออนุญาตขึ้นให้ดูนะฮะตรงทางเดินของเขานะครับพี่ก็ถือว่าเดินได้สบายเลยนะครับโฟกสูงประมาณ 170 นะครับพี่ก็เดินได้สบายเลยแถวหลัง4แถวกลาง3นะฮะแถวหน้า2นะครับพี่ก็ถือว่าเดินได้สบายเลยคันนี้ม่านรอบคันเหมือนเดิมจ้ะพี่แล้วอีกอย่างอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเราต้องมีไว้อยู่แล้วนะครับพี่นะยังอยู่ครบนะจ๊ะคันนี้ดูฝ้าดูเพดานของเขาครับพี่ใสๆแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยหรือว่าไม่มีคราบอะไรทั้งนั้นนะครับที่เก็บสัมภาระตรงนี้ก็สามารถเก็บเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะลำโพงนะฮะเหมือนเขาจะทำมาให้ใหม่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่สวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะฮะราคาของน้องจะอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับพี่ถือว่าราคาประหยัดเลยนะจ๊ะ นะถือว่าราคาประหยัดเลยนะคะพี่ดูตัวทางขึ้นทางลงของเขาได้เลยนะครับพี่เห็นไหมไม่มีการชำรุดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะพี่น่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวนงตัวน็อตของเขานะคะพี่ดูได้เลยใสๆแบบนี้เลยนะฮะนะกับเจ้าตัวนี้คอมพิวเตอร์ 3.0 เป็นปี 2017 นะคะพี่นะสวยมากๆสำหรับคันนี้ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อทักหาโฟกได้เลยหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนะคะพี่บอกว่ามาจากน้องโฟกนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้ากันนะคะพี่เข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะมาดูตัวน็อตก่อนเลยที่สำคัญนะตัวน็อตใสๆแบบนี้นะครับไร้การขยับอะไรทั้งนั้นพี่ๆมั่นใจได้เลยนะครับนะตัวแต้มสีของเรานะครับก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะจ๊ะมั่นใจของเราได้เลยนะกับราคา 659,000 บาทนะครับราคาโคตรคุ้มเลยนะพี่นะดูได้เลยเครื่องยนต์นะฮะใสๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีน้ำยาอะไรไหลเยิ้มเลยนะครับส่วนน้ำยาคูลแลนต์นะครับพี่อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะพี่นะแต่ไม่ต้องห่วงก่อนเราส่งมอบเดี๋ยวเราจะเติมให้ถึงเกณฑ์ให้นะครับพี่นะตัวนี้สวยมากๆนะครับพี่ใครที่สนใจนะฮะอย่างที่โฟกแจ้งไปสามารถทักมาได้เลยนะครับนะกับเจ้าคันนี้นะครับพี่กับคอมพิวเตอร์ 3.0 นะครับเป็นปี 2017 ราคาของน้องนะจะอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับเลขไมล์200,000 ขอสำหรับคนไม่ซีเรียสเลขไมล์นะพี่นะ แต่ราคาของน้องโคตรคุ้มจริงๆ แถมเพชรยนต์ของเรารับประกันโครงสร้างทุกอย่างนะครับพี่ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่นะฮะแถม 2 คันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับพี่มั่นใจได้เลยว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบตลอดนะครับ และคันนี้นะคะพี่ commuter 3.0 เป็นปี 2019 ราคาของน้องจะอยู่ที่ 799,000 บาท แต่เลขไมล์นะคะพี่อยู่ที่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับสองคันนี้นะคะพี่เป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งคู่นะคะพี่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดพี่มั่นใจได้เลยนะครับนะใครสนใจนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ